างๆเนาะนะคะแต่ว่าเมื่อวานทำโอเนาะแล้วก็เลยแบบ ยังไงอะเหนื่อยหน่อยนึง เป็นไลฟ์สดแล้วแล้วแบบแชร์ให้เพื่อนๆนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแต่ละท่านก็แชร์ให้เพื่อนนะคะแต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะว่า ในบางทีเราไม่เราไม่มั่นใจเวลาก็มาให้กำลังใจน้องๆนะคะช่วงนี้น้องก็ไม่ได้เข้าไปบ้านพี่เลยนะคะผ่านๆเข้าไปแล้วก็เข้าไปชมภาพยนตร์ให้พี่กับเพื่อนๆพี่ๆค่ะช่วงหลังๆมานี่ประมาณ สองสาม วันนะน้องไม่ได้เข้าไปดูนะคะมีวันก่อนเข้าไปดูก็โอเคขยับขึ้นแล้วนะคะอ่าเมื่อคืนก็มีโอกาสได้เข้าไปหาน้องสมัยหน่อยนึงนะคะยังไงพี่เสด็จต้องขอโทษขออภัยน้องสมัยนะแล้วก็น้องลุงนภานะเมื่อวานนี้ติดพระพี่พรยังอยู่อ่า พี่ซิมก็ยังอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆอีกประมาณเจ็ดนาทีเนาะเจ็ดนาทีนะคะเพื่อนๆค่ะแจ้งค่ะอ่าที่เหลืออยู่ก็คือสำเร็จแล้วนะคะแต่ว่าพี่ซิมยังไม่ได้ไม่ได้คลิป ยังไม่ได้เรียวนะคะยังไม่ได้เรียวนะเดี๋ยว ดวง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 ตะวันขึ้นสองหน้าน้องเลยนะคะเพื่อนๆคือวันนี้คิดว่าคงจะไม่มีฝนเนาะ ช่วยได้นะคะ วันนี้ยังไงจะขอลงไลฟ์ก่อนนะคะเพื่อนๆพี่ๆเนาะสวัสดีคุณดีได้เนาะว่าเราจะไปถูกคำไหนนะคะเพื่อนๆค่ะมันก็เลยจะทำให้แบบติดปัญหากันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ก็ดูดูกันแล้วกันอ่าเมื่อคืนก็มีโอกาสได้เข้าไปหาน้องสมัยหน่อยนึงนะคะยังไงพี่เสด็จต้องขอโทษขออภัยน้องสมัยนะแล้วก็น้องลุงนภานะเมื่อวานนี้ติดก่อนที่จะมานี่ก็ เข้าไปในห้องไลฟ์เพื่อนมานะคะเพื่อนค่ะนะคะแต่ก็บอกกับเพื่อนๆว่า อ่ะตอนนี้กำลังเดินทางมาทำงานนะไม่หาแล้วไม่เจอนะคะน้องบอกว่าน้องล็อกโปรไฟล์ไว้ใช่ไหมอ่าพี่จำได้นะว่าเข้าไปพิมพ์หาแล้วไม่เจอไปเจอแต่ก่อนที่จะมานี่ก็เข้าไปในห้องไลฟ์เพื่อนมานะคะเพื่อนค่ะนะคะแต่ก็บอกกับเพื่อนๆว่า อ่ะตอนนี้กำลังเดินทางมาทำงานนะไม่เราก็ไปด้วยกันค่ะวงการนี้ไปคนเดียวไม่ได้แน่นอนค่ะดีใจด้วยครับตอนนี้เหรียญขึ้นตั้งหลายเซนนะคะ ก็ดีใจนะเขาบอกมาอย่างนี้เนาะเพื่อนๆนะอ่าพยายามลบวันต่อวันเลยตรวจเนาะตรวจตรวจขณะลงไลฟ์เสร็จแล้วก็ต้องตรวจนะคะเพื่อนค่ะเนาะเนี่ยดวงตะวันขึ้นนะคะพี่ๆแสงเข้าตาน้องเลยนะ <laughs> หาเดี๋ยวหาหาสีดำเปลี่ยนผ้ากันนะคะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะใครที่รอการตรวจสอบก็ขอให้ผ่านโดยเร็วพลันนะคะพยายามตรวจหน้าบ้านหลังบ้านให้เป็นประจำเตือนเรามาเนาะ แว่นตาอันนี้ไม่ค่อยชัดเจนแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนแว่นตาอีกอันนึงนะคะเพื่อนค่ะอีกให้ขึ้นนะคะเมื่อมาเมื่อวานนี้ผ่านไปก็ไปฟังเนาะไปฟังน้องๆพี่ๆเขาพูดนะคะคือเหมือนกับประมาณว่าเรารีบอาบน้ำแต่งตัวชงกาแฟทานนะคะแล้วก็ อ่าก่อนจะออกมานี่ก็นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่มีถ้าวันนี้พูดผิดประการใดนะคะขอโทษขออภัยพี่ระบบพี่ เอ ไอ ด้วยค่ะพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายกันทุกคนมีความสุขที่เราพูดอยู่ณเวลาเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยเราก็จะนึกภาพไปแล้วก็ภาพที่เราอยู่ประมาณนี้เราจะคุยเรื่องอะไรแค่นั้นเองนะคะเขาก็ส่งงานเสร็จก็ต้องเนี่ยเห็นไหมคะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะที่เข้ามาเปิดค่าการมองเห็นทุกเช้าเนาะคุณสว่างก็เข้ามานะคะเปิดค่าการมองเห็นนะคะเพื่อนๆค่ะก่อนที่จะขึ้นไลฟ์ต้องนะขอบคุณนะคะที่มามีอ่ามาสร้างกำลังใจให้พี่สนิทเนาะในเช้านี้ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ระบบด้วยที่ส่งอืมน้องออยพี่สนิทอะเจอบ่อยนะคะบางทีพี่สนิทลงปุ๊บนะลงไลฟ์ไปปุ๊บส่งงานส่งคลิปกันเป็นประจำนะคะถ้าเกิดเราส่งไปน้อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ระบบก็ทักท้วงมาอีกเพื่อนเราอะอ่านอ่านไม่ทันนะคะพี่นะคะเขาเนาะ <laughs> ออฟฟิศร้อยล้านค่ะ <laughs> พี่สายเหมือนกันนะคะสายเหมือนกันเนาะน้องก็สายนะคะน้องสมัยทักทายพี่พรที่มีแว่นตาสำรองอยู่อันนี้ก็คือเป็นเป็นแว่นตาที่พี่ซิมใช้แล้วแบบ เป็นเป็นแว่นตาที่ใช้แล้วแบบถูกใจตื่นสายตื่นมาตีห้าสิบห้ารีบใหญ่เลยนะรีบใหญ่เลยมาส่งกำลังใจพลังบวกจ้าขอบคุณป้ามากพี่สนิทก็เคยเจอแต่พี่สนิทก็ลบนะคะพอดีไปไปไปแชร์คลิปของอาจารย์มาเนาะไปแชร์คลิปของอาจารย์มาคิดว่าไม่มีปัญหาพี่เวลาศก็มาให้กำลังใจน้องๆนะคะช่วงนี้น้องก็ไม่ได้เข้าไปบ้านพี่เลยนะคะผ่านๆเข้าไปแล้วก็เข้าไปชมภาพยนตร์ให้พี่อ่าก็ประมาณนั้นแหละค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็ต้องพยายามนะคะเราดูเพื่อนด้วยแล้วก็ไปชมคลิปครูบาอาจารย์ที่เขาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่าเราทำนานๆไปมันจะแสบตาไงนะเมื่อก่อนนี้ก็นี่แหละไม่ค่อยจะได้ใส่แต่พักหลังมานี่ต้องการทำงานจ้า เพื่อนค่ะดูดูกันแล้วกันเนาะสวัสดีค่ะน้องสมัยสวัสดีสวัสดีพี่วิราชค่ะของออยเมื่อวานก็ถือว่าเตือนช้านะ แต่เราจะพูดไม่ได้นะคะว่าคำไหนคำไหนเราจะพูดไม่ได้แต่ว่าเราพยายามนะคะแนะนำแล้วก็หมายถึงว่าไปทางอ้อมกันเนาะอย่างเขาเรียกว่าอะไรนะคลิปที่มีปัญหาเนาะมาเข้ามาสู่หน้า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 เฟซของเราเนาะถามว่าพี่สนิทก็เคยเจอนะถามว่าพี่สนิททำไมถึงรู้ว่าเจอในช่วงไหนเพราะว่าพี่ระบบที่เขาส่งมาในในในขณะที่แบบ ช่วงขณะเงี้ยประมาณนั้นนะคะ อ่าไม่ได้ไม่ได้โฆษณาไม่ได้เชิญชวนนะแต่ว่าเรากำลังพูดถึงว่าเวลาเราทำงานอยู่กับหน้าจอเลยนะคะการที่เราตื่นสายนี่มันก็ไม่ ไม่ใช่ว่าแบบเป็นการดีเนาะเพราะว่าเราไม่ได้อะไรเลยอะไม่ได้ไม่ได้ไปหาเพื่อนนะเพื่อนขาเหรียญ Steam ขยับนะคะเพื่อนๆพี่ๆขาเนาะเหรียญ Steam ขยับถึงไม่ได้มากไม่ได้น้อยก็สะสมไปเรื่อยๆเนาะเป็นกำลังค่ะเพื่อนขาดูๆกันแล้วกันเนาะสวัสดีค่ะน้องสมัยสวัสดีสวัสดีพี่วิราชค่ะของออยเมื่อวานก็ถือว่าเตือนช้านะถามว่าพี่สนิททำไมถึงรู้ว่าเจอในช่วงไหนเพราะว่าพี่ระบบที่เขาส่งมาในในในขณะที่แบบ ช่วงคันบางทีก็ใช้คำว่าพี่สนิทมั่งพี่ซิมมั่งหรือน้องซิมมั่งอะไรเนาะเพราะเพื่อนๆพี่ๆก็เข้ามาก็นะคะที่อยู่กันบางทีก็บ่อยค่ะเจอบ่อยมากๆใครใครเจอเหมือนพี่ซิมเนาะ เจอไม่ต้องไม่ต้องนะคะเพื่อนๆค่ะตอนนี้ใครที่แบบเขานะคะเพื่อนๆค่ะเราต้องบอกกันอยู่แล้วนะคะแต่ ขอโทษขออภัยนะพี่ซิมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทุกท่านหรือเปล่าเนาะก็คือบางท่านคงคงจะไม่มีฝนขออนุญาตนะคะพี่น้องใส่เสื้อขาวก็จริงแต่ว่าคือพี่ๆก็อาจจะอาจอาจจะอ่านคอมเมนต์ยากสักนิดอาจารย์เขาก็บอกนะคะว่าอ่าถ้าใครแชร์คลิปนี้ไปก็ให้ลบออกอันนี้พอดีพอดีก็คือตามอาจารย์เข้ามาตลอดเพื่อนๆทุกคนก็ตามนะนะคะเพื่อนๆขาส่งงานแล้วนะคะเป็นคลิปวิดีโอยาวนะคะความยาวก็อยู่ที่ประมาณสองนาทีค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะ ส่วนภาพนิ่งในส่วนตัวของพี่สนิทยังไม่ได้ลงมานะคะตอนที่ช่วงบ่ายๆอ่านั่นน่ะนั่นแหละพี่พี่ซิมก็เข้าใจน้องออยนะคะในนะคะเป็นอีกหลายครอบครัวนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่ที่มีแว่นตาสำรองอยู่อันนี้ก็คือเป็นเป็นแว่นตาที่พี่ซิมใช้แล้วแบบ เป็นเป็นแว่นตาที่ใช้แล้วแบบถูกใจอ่าเมื่อคืนก็มีโอกาสได้เข้าไปหาน้องสมัยหน่อยนึงนะคะยังไงพี่เสด็จต้องขอโทษขออภัยน้องสมัยนะแล้วก็น้องลุงนภานะเมื่อวานนี้ติดอ่าก็ประมาณนั้นแหละค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็ต้องพยายามนะคะเราดูเพื่อนด้วยแล้วก็ไปชมคลิปครูบาอาจารย์ที่เขาให้ความรู้นะคะเหมือนเดิมค่ะขึ้นสายเนาะหกโมงหกโมงสิบแปดนาทีตีซะหกโมงยี่สิบนาทีเนาะ <laughs> แจ้งเตือนเรามาเนาะ แว่นตาอันนี้ไม่ค่อยชัดเจนแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่า อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนแว่นตาอีกอันนึงนะคะเพื่อนๆค่ะที่เราพูดอยู่ณเวลาเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยเราก็จะนึกภาพไปแล้วก็ภาพที่เราอยู่ประมาณนี้เราจะคุยเรื่องอะไรแค่นั้นเองนะคะเขาก็อืมน้องออยพี่สนิทอะเจอบ่อยนะคะบางทีพี่สนิทลงปุ๊บนะลงไลฟ์ไปปุ๊บนะคะทำคลิปให้อ่าทำคลิปให้อย่าผิดกฎนะคะส่งงานให้เป็นประจำทำให้ถูกกฎแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆไม่มีอะไรเนาะรอรอพี่สนิทเลยนะคะพี่สนิทส่งงานทุกวันนะคะเหมือนเรากินข้าวเช้ากลางวันเย็นนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่ระบบนะคะแต่ส่วนนี้ก็คือตื่นสายตื่นมาตีห้าสิบห้ารีบใหญ่เลยนะรีบใหญ่เลยมาส่งกำลังใจพลังบวกจ้าขอบคุณป้ามากค่ะพี่พรยังอยู่อ่า พี่ซิมก็ยังอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆอีกประมาณเจ็ดนาทีเนาะเจ็ดนาทีนะคะเพื่อนๆค่ะแจ้ง นะคะน้องลุงสวัสดีนะคะน้องลุงทานกาแฟหรือยังพี่สนิทตื่นสายค่ะวันนี้ตื่นมาตีห้าสิบห้าตอนจ้าขอบคุณนะคะเฮงเฮงปังปังค่ะนะคะเข้าใจค่ะน้องอวยพรพี่ซิมเข้าใจนะคะนะคะเมื่อวานนี้เข้าไปดูย้อนหลังงานใช่ไหมคะส่งงานเสร็จแล้วต้องตามไปดูงานของเราว่างานเราเรียบร้อยมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยก็ไปกดไลค์กดคอมเมนต์อะไรของเราให้เรียบร้อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านค่ะสวัสดีนะคะพี่สนิทมาแล้วจ้านะคะ มาเจอกันค่ะก็จะแจ้งเตือนมาว่าอ่ะคลิปผิดกฎนะคะนะคะลองเข้าไปดูเนาะทักทายป้าหมีกันก่อนเลยค่ะเดี๋ยวน้องซิมจะได้ค่ะคุณดีด้าซาตานนะคะมาให้กำลังใจเดี๋ยววันนี้ยังไงขอลงไลฟ์ก่อนนะคะมัดรวมเลยน้องนะคะขอบคุณเพื่อนๆทะลุล้านวิวไปแล้วมั้งเนาะป่านนี้นะคะเจ้าของคลิปอ่าที่มีแต่อะไรนะเขาเรียกว่าไงมีแต่แบบมืออาชีพทั้งนั้นเลยนะคะตอนน้องก็สายนะน้องตื่นมาวันนี้เนี่ยเห็นไหมคะพี่ดวงตะวันขึ้นแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเลยดวงตะวันขึ้นนะพี่เนาะเราแต่ละวันละวันแล้วเราก็ต้องกลับไปหาเขาในณวันนั้นเนาะ